ลอน ปีก็ได้อยู่กับป้าน้องอาจารย์ตาอยู่เหมือนมาก็มีของมีเข้า แต่เฮาบ่มีลูกก็มีเต้าเป็นของเป็นเขามีนักกะหลวงลา น้องเกี้ยวเฮากันนะกับป้าน้องอาจารย์ตาเป็นในเวลาเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าบ่มีลูกแก้วอยู่ว่าด้วยกันเป็นเหินเป็นหมื่น เงินคำปฏิสิ่งทรัพย์บัดเดวันนี้นอมีสกมีสีทรัพย์สิ่งของอันใดก็มีแต่ว่าใจบัดดีเฮาบ่มีลูกน้อย เข้ากันเวลาเมื่อนานสองผัวเมียต่างหิต่างหา ตัวบ้านผัวเมียเวลากูดนี้น้องกับพี่ก็ตึงเข้าใจกัน กับเมียสัตว์ดงสัตว์ต่างผูกกับฟังฟังตั้งเหนือตั้งใต้ พี่มาใจดีใจบาน ก็เฮาช่วยกันเก็บประกันไว้ จะไปตั้งเหนือตั้งใต้มีเข้าของก็ใจ ก็มี เงินทองเหลือกินเหลือใจเป็นผัวเมียมีสักเมียสี จันตาตึงเป็นคนดีป่าหลับมีของเฮามันกว้างกลับมาสมควรหัวใจ กูอย่าง นี้และน้อง และน นายมอนเฮาเอากันเป็นผัวแก้วเมียเตดบัดใจเอากันเป็นผัวเพศเมียผีเป็นเข้าของอันใดก็มีเป็นบุญนี้มีนักกะบัดน้อย ต่อคนนางงามน้องก็บปากย่อยพี่และน้อง น้องและนำ
นาย ไปยาโมตีน้องจันตาลาอยู่กันมาก็เมื่อนานแต่เรา เฮาได้มีของมีเข้าติเฮียลูกเต้าของเฮาซ้ำบ่มี เจ้าเฮยสองคนเราอยู่กันมาแล้วอีน้องจันตาบ่มีลูกมีเต้า เสียใจตั้งตัวข้าเจ้า ลูกเต้าเฮาบ่มีสักคนอยู่ต้วยกันตึงบ่ลำบากเฮาละบ่ยากเฮาก็ตึงเบาจนนะก็สติเกิดมาเป็นคนเฮาก็ได้ดิ้นรนเมินมาเจนลาน แล้วนายเขาช่วยจัดแจง แต่งสร้าง เสียยาหมอกกลาง วัน ยา
ถึงเวลามอกตาปัญญามจะทำนางามเป็นนักกะเป็นนา จะหุ่นคอแล้วเฮาจะเก่งป่าโตกะแต่งมาเอามาลับตองเป็นบันนี่ตัวเนี้ยสังกินตัวเป็นแม่ยิงเกียมดางใบทอง และน้อง
ก็น้องเป็นเมียตะลับ กลุกเจ้าลุกมาแล้วต้องนึ่งข้าวแกงปลาย่าเสร็จแล้วก็ต้องตกแต่งดากะฮือสามีกะและดาส่งเข้าวัด เฮาสองคนมาช่วยกันฮิกันหาติเหียมันบ่มีลูกหักโอ้อะยังมันก็ถูกก็ตักลูกหักเฮาบ่มีสักคน ก็อยู่กันมาช่วยกันอูช่วยกันปากเฮาก็ตึงบ่เหี้ยเฮาก็ตึงเบาจนนาลูกเต้าเฮาบ่มีสักคนตึงดินลนละบ่ใจของน้อยก่อนจะนับฐานะเงินทองเฮาตึงบ่มองของนี่หลายลอย และนอ
พ่อเมียแม่ยิ่งเอาปัญญากินสักผ้าพี่เขาเป็นหัวหน้าต้องปุกปุกฟังฟัง ไปสหาตาตองตาตางปุกปุกฟังฟังตัวน้องเก็บไว้ จำเป็นได้หิได้หามันนาบ่มาเสาะหาจนได้จะมีตั้งเหนือก่อนจะมีต่างใต้แม่นจะมีต่างใด ก็เปิ้นนาถึงว่าผัวเมียกันเต้มันเต้งบ่แย่ม่วนนกม่วนใจ พี่เขาจะไปไหนมาอะไรเมียเตรียมปั่นนักหนาพี่เขาจะไปก็นะพี่เขาจะมาน้องกันโตกันแต่งดาไปทาจนพร้อม และน้อง
เฮาช่วยกันหาแล้วเฮาช่วยกันนี่ก็เจริญบุญที่ถึงได้มีหลักฐานเฮาก็มีตังเบี้ยหอยเงินคำฐานะหลักฐานอย่างก็มีกู้อย่างผัวก็ตึงหิเมียก็ตึงหาวาสนาเฮาบ่ได้ตกต่ำเฮาช่วยกันมากึดล้ำตั้งสร้างต้องการอะยังก็มี ก็เฮามีลูกก็ว่าเฮามีเต้าเสียใจข้าเจ้าเขาก็เป็นเศรษฐี เข้าของอะยังเฮาก็มีติบัดดีบ่มีลูกบ่มีเต้ายังมาเสียอกอะยังมาเสียใจบ่จ้างอย่ายะอย่างใดคอยไปเหียกู้เจ้า และนอ
ถึงว่าบ่มีลูกก็ถึงว่าบ่มีเต้าแต่ว่ามีเข้าแต่บ่เฮาว่ามีของอย่างอายาโมนี่ก็เต็งรับรองมีเขาว่ามีของเหลือกินเหลือใจ จำเป็นในโซในหาต้องวิ่งโยนตั้งเหนือตั้งใต้มันบ่มาต้องหามาไว้เมื่อว่าเฮาเท่าเมื่อลืม หนุ่มๆมากำกำหาไว้เสียป้องว่าเขาเฮาอ่อนเฮาจะไปบ่ไหวแม่นางเงินทองมีไก่มีไก่ จะมีที่ในดังนั้นจะมีกลางโต้งกะว่ามีกลางนาจำเป็นสมาหาไว้ทั้งนั้น จี และน้อง
เอ๊ะปิญญโม เฮาอยู่กันมาเนาะเฮาก็สร้างอันบุญมาจัดหนักเป็นจะได้ว่าบ่มีลูกบ่มีเต้าฮะ
เอ๊ปีก็ มางืดหัวใจเหมือนกันเนาะเขาก็สร้างคุณงามความดีมาเนาะเคยไหว้เคยสาว่าขอลูกขอเต้าเอ๊ะถ้ามีเต้าก็เปิ่นสักคนเนี่ยน้องยันตาให้ดีใจได้
ดีใจจัดนักเลยเจ้าแต่ประเดี๋ยวเนี้ยเข้าของอันอย่างเฮาก็มีจัดนักเนาะเสียใจว่าบ่มีลูกเต้าที่จะมาสืบแตนอันอย่างสักอย่าง
ก็นั่นนะกันน้อง
เอ๊ะแล้วก่อนเซลล์ของปิยาโมอันอย่างบ่เคยมาเอี่ยวสักเตือเนาะประเดี๋ยวอ่ะ
เอ๊หรือว่าเมาไปเนี่ยการทำงานจ๊ะ เมาไปเนี่ยการทำงานนอกบ้านที่อื่นจ๊ะอย่างใดกันเนี่ยทางกุเตื้อนี่ก็เคยไปมาหาแว่เนาะ
เจ้า โอ้ไผมาน่ะ
โอ้ เจ้าตา
เจ้าไผอะเจ้า
เออป่อเศรษฐีอ่ะ
โอ้
โอ
บัด้ดีเจ้าป้าเศรษฐี
เออเออ
เออหวัดดีหวัดดีครับ
เจิญมาตังบนเจ้า
โอ้อยู่ตึงสองบ่
พ่อ
เจ้าอยู่กันนี่ตึงสองอ่ะเจ้ามีธุระปะปังอ่ะอย่างเจ้าโพดมาแถวบ้านเจ้า
ครับ
ก็คืออย่างอี้นะอีป่อพอสูเขาก็บ่หันพิษหันเทียงกันสักเตื้อเนาะ โอ
อ้ย่างใดป่อ
เป็นผัวแก้วเมียแสงแต่
มันบ่มีหยังมาพีดกันรู้เจ้า
เออ อืมดีจ้ะบ่เดี๋ยวนี้อีป่อจะจ้าง3,000 คำนะ
จ้างนี่อย่างเจ้าป้าเศรษฐี
ฮื้อสู่เขาพิษกันภายใน3 วัน
ฮอ
ถ้าสู่เขาบ่พิษกันนี่ครบ3 วันนี่ป่อจะเอาคำคืนมาเหีย เออ
จะพีดกันได้วะฮะ
ถ้าสู่เขาพิษกันนี่คำ3,000นี่เอาไปเถอะ ป่อจะยกฮื้อเอาคำไว้ที่สูนี่
ว่าอย่างใดฮะพี่ยโม
อืม
เอาละป่อจะมัวละ
อันเจ้าป้าเศรษฐีจะลองนอนคืนก็ใจพอก่อนนะเจ้า เอ๊ะเราจะพีดกันด้วยเรื่องใดเนี่ย
เอ๊ะถึงอย่างใดมันก็เปิดมาจ้างเฮามันได้เฮาจำเป็นจะต้องได้ลองพอว่าเมียเฮานี่มันอย่างใด เอากะ
โอ้ปิญญโมพีดกันโดยที่บ่มีเหตุผลนั่นมันก็บ่ดีนะเจ้า
ก็คือว่าเฮามันดีอาจจะดีล้ำไปกับหัวเนาะคือว่าพ่อเพิ่นก็บ่หันผิดกันสักเทื่ออีนะ
เขาของได้มีแล้วก็ปอสิบหายเพราะกลัวปังตายของเฮาเงาล้อม ก็มาหันตีเฮือนแล้วมาหันตีบ้านปอสะเลิงเปิ้งป้างมามีตองมุงหัว ไอ้เตโจผัวข้ามันเสอะตองมีเปิ้นเลอะมันก็ไปเมามัว นาเจ้าปวดนาปอบะเสาะเอาขามาซ้อนเหียพอง ก็พอเฮือนเฮาอยู่กับพออูเฮานอนกับเข้าง่ายเข้าตอนจะพอกินบักกุ้มเพื่อเอาเพื่อนฝูงมาแอวบ้านลุมลุมกินแล้วบักกุ้มกำเดียวก็ไข่ยาก ทำโมละบัดเดียวเสียใจตั้งว่าเตโจตุกขะตุกโขบ่ผัวเฮาหา
อีห้ากินตอบอีห้ากินต้อยอีห้าป้อนวายตายลุงต้น
โอ้มาแจ้งกันยังหยังมาเดียวเนี่ยฮะ
จะไปแจ้งไผพอ
โป๊ะอย่าได้กล้า
อีตายพร้อมอีตายดองมึงจะไปเดือดร้อนมันยัง ฮิหากะสะตูงสตางเอามากำบาทบ่พอกินชักกำละกะเจ้าแม่กำละอีห้าขันในละอีห้าก้นกึ่ง
โอ้ ขอเนอะโหจักมานี่กาเห็นละกา ตบหน้าสีแจงเนอะ
เมียอย่างอีจะเอามาเนี่ยยังหาอย่างเป็นดีจังเป็นเด็ดเป็นขาดใจตูนปอตุกอกตูนปอขาดเป็นจะได้บ่เหมือนเมียคนอื่น แต่นะมาตุกใจเป็นนักลวงลายมาจะมัดคอตายก็กวงให้ใจบ่ออก
โอ้ เนี่ยเจือกเจือกเอาไปมาเลยไปมาเลยตายยะตายยะ
ใจเน่าแต่
ตายยะตายยะเว้ยเว้ยเอาตายตาย
ดอก พอชนิดมันนะ
เจือก จะเอาเจือกสีหยังเลือกเอา เฮ้ยน้ำหม้อกับบัตตักเข้าใส่โอ้เห็นเร็วโลมาดี
กันละชูเนี่ยอย่างบัดตักไอ้เด้อเหรอ
พอมันเรื่องไอ้อย่างสู่เป็นผัวจะต้องมาเลี้ยงเมียนี่จะให้เมียมาชอบมาเลี้ยงมันบาถูกบ้านบาถูกเมืองแล้วลูกเพื่อนก็บาโยนหัวตายลูกแต่คืนก็ไม่ได้รับนี่สิยังอ่ะ
ดอก ดอก ดอกเอาเข้าไป เอาไป
ไอ้ยังก็บอกงมก็ง
อีลำเหลือโอ้
โอ้
มันล้มดีแล้วเนอะ
ปุ๊บ ปุ๊บเลยอ่ะฟ้าเฟอบักเฮอแล้วเอาตายอ่ะวันนี้นะเฮ้อ
มาริกามาริโก
ไม่เป็นใหญ่ๆมาลิโก
ยังบ่พอ พ่อจันตากับไอ้ยาโมเหรอเปิ้นอยู่ด้วยกันบ่มีเรื่องเดือดร้อนหรอก
ก็นั่งผัวพอดีลูกเฮ้มาติ๊กๆได้เงินเป็นโมกเป็นโมกอ่ะ
ดอกดอกดอก
อันนี้มาได้สักบาทอ่ะเฮ้ยเป็นเมียได้จัดการมาโจกดีอย่ามันได้ผัวอย่าเฮ้อ
เอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไป
เฮ้อ ผัวอย่างอี้อ่ะมันมาเฮียอันนั้นผัวป้าเฮียก็ได้เงินมาเป็นก้อนก้อนอ่ะ
ก็ละชูเนาะเอาไว้อย่างมันต้องฮีด้วยกันกะ
ก็จัดการจะได้ไปหรอกอยู่บ้านติ๊กๆอ่ะ
ผมข้าบดีสูยังมาละ
ก็ชอบพักกูก้องสามอันสี่อันอ่ะน้ำปังอ่ะ
ขอเถอะ
เออ
อันบอกเมียนะอย่าเอาอันนี้เอา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวฟังให้โบกันมา
นี้ก็ได้
เออ
ตัวตังก็เล่าน่ะ
ไอ้มามาแอ่เนี่ย
โอ้ป่อเศรษฐีมาเจ้า
เอาแล้วเอาแล้วตัวตังก็เล่าแล้ว
โอ้ตายละพ่อจะตี
เออ
ที่มันป่ะที่มันป่ะเนอะ
ก็ชูฟังปากด้วยอ่ะ จะเอาเขี้ยวตังบนออกให้ดีก็
เตโจ
ปะเลย
โอ้สวัสดีครับพ่อเศรษฐีครับ
มาริกา
มันเอาเท่าไหร่มันไปยืมเท่าไหร่
บ่ใจ บ่เดี๋ยวนี้พ่อเศรษฐีจะมาจ้างสู่เขานะ
เอาเลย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 จ้างอ่ะเอาเลย
จ้างอย่างครับ
จ้างบ่ฮื้อผิดกัน ภายใน3 วันนี้อีป้อจะฮื้อ3,000 คำอ๋อ
ดู นักเงา
แต่
3 วัน ถ้าว่า3 วันนี้สู่เขาบ่ผิดบ่เถียงกันคำ3,000นี่เอาไปเลย
เอาไปหมดนี่เลย
เอาไปหมดเลย
เอาวางไว้นี่ไอ้บอก
เอาวางไว้เนี่ยเอาฮื้อสู่เขาเนี่ย
เนี่ยเอาไว้ที่ข้าเนอะไว้ที่ข้าเนอะ
ถ้าสู่เขา ยังผิดกันอยู่ครบ3 วันป้ออย่าเอาคืนนะ
เฮาได้บอกเป็นอย่างพ่อเศรษฐีมันน่ะไอ้ห้าพูดเนี่ย
มันเป็นแต่อีห้า
มันเป็นมันแต่มัน
ผมแท้มันเป็นอย่างพ่อเศรษฐี
เนี่ยเขาว่าอย่างนะมาเช่นละเช่นละนะเอาเพื่อนมันมาโอ้นะไอ้ยาโมดีฮะอย่างนี้เอาเพื่อนมาเตะลงหาว่า
ป้อจะมัวเด้อ
โอ้เอาคำมาไว้ที่ผมเนี่ยครับ
เอา
มาเลยเอามานี่บอกเอามานี่
ห้าเนี่ย
บอกเอามากะ
โอ้คนนะคำเดียวพ่อเศรษฐีจะบอกฮื้อเนอะ
เฮ้ยก็เจ้ามาเฮ้ยก็เจ้าเอามานี่
เอามาเนี่ยเอามาไว้ที่กู
เอาไปเดี๋ยวไปชูเมียน้อย
กูเป็นผัวกูเป็น
เฮ้ยผัวกะปุ๊บเฉลยอ่ะตีนตั้งหน้ากะมา
แล้วมันจะอยู่ด้วยกันไหววันนี้เหรอ
ว่าจะได้อ่ะ
ก็กูเป็นผัวเป็นหัวหน้าชม
กูของเมียมึงเมียกูของพี่มึงกี่โลไม่เอาอย่างไร
มาได้ชักนาทีลูกนี่
ปรคำไว้นี่จัดนักบาหาตายกัดเมาพิษอย่างกันโอ้ว่าพุทโธธรรมโมธรรมังคนเอาคำไว้นี่ตึง30,000 บาทเพื่อจะฮือเป็นดินมีห่างตัวกันมาลูกหลังพูดพูดญาติญาติบัดเดียวบัดได้ละคำ3,000 บาทเศรษฐีจะมาโดยเอา
มาต้องเอาไว้ที่คานี่
ไว้ดิ
แม่งเกิงหมอ
ปากกาเป็ดแม่ยิงฮักษาของได้สู่เป็นพ่อใจแม่ยิงมันมีลายเอาละไปสู่เมียน้อยของใจมันจะสิหายวำไว้จากบ้านว่าเดี๋ยวเศรษฐีนะมาจ้าง3,000อดเอา3 วันมันล่างได้พ่องนาง อะไรเนาะ
อดเอา3 วันกำลังว่าได้พ้องนั้นบัดตันออกจากบ้านจนว่าพิษเทียงกัน หายังมาลำคาญต้องการคำนักเรือขาดนาดหาเป็นลูกหาเป็นผัวบัดนับถือตัวเป็นเด็ดเป็นขาด
บอกกินเลย มาแห เปิ้นว่าสู
คนอย่างอี้ให้เอามุยเข้าหน้าเฮือหน้าผากมันวากสองหู
อันนี้มามีมือกะทำมุยอ่ะบอกครับว่า
เมียดีเปิ้นว่าเหมือนแม่ เมียแย่จะเอามาเนี่ยยัง
มาโห
ตั้งแต่เฮาอยู่ด้วยกันคิดเถียงกันพอรำคาญเจ้าบ้านเอาคำมันนี่มึงจะเอาไปไหนหาถึงบัดแล้วใจจะเอาไว้ทั้งนั้น
เอามานี่ เอามานี่เนอะมานี่เนอะเอามานี่
เอามานี่เนาะ กูเป็นผัว
เป็นเมีย
มาริกาอย่างนี้ล่ำเหลือจะมาได้ไว้อะกะหา
ได้ไว้บ่ได้ไว้มันต้องได้ไว้เศรษฐีมันฮือเฮาแล้วอย่า
ไว้ที่ข้านี่มันเป็นหยัง
เรื่องอันยังเอาไว้นี่มันเป็นอย่างไรก็ข้าจากกรรมมาฮะ ชูเอาไปกรรมก็เดียวไปชูเมียน้อยเห็นเลยอย่างเงี้ยอย่างใหญ่ข้ามาเมาไผ่ข้าอยู่นี่อ่ะ
นะอดเอานะ อดเอานะอดเอานะ
อดเด้ออดเด้อ
อดเอานะ
<laughs> เออ
เศรษฐีมาละ
ป่อมาแล้วเด้อ
โอ้พ่อเศรษฐีมาละ
อ๋อบ่เดี๋ยวนี้บอกครบ3 วันสู่เขาพิษกันอยู่ตลอดเวลา
ผมไปทางมันเนี่ย
มันเป็นใต้ห้าปุ๊ดเดียวประสิทธิ
ไปได้ห้าหัว
โอ้
เขาว่าจะเอาไว้นี่มันว่าจะเอาไว้นี่มันเดือดกันว่าค่ำคืนลูกอย่าอีต้องมาได้ละบ่เป็นนี่
หลวงเนี่ย
โอ้
ว่ามีห้างเอาไปอ่ะ
บ่ได้ยอมปิกละ
เอาไปเศรษฐีเอา
โอ้โห
เอาเมื่อยละ
ไป ไปไกลเด้อเอาไปไกลเด้อ
เนี่ยมันเป็นแต่มึงเนี่ยอีดังบืดอีมาริกามาริโก
โอ้ บ้าห้าหัวงกเอ้ยใจขึ้นน้ำเด้อ
พอเนอะกูจะออกบ้านไปละ
ข้าก็จะไปเหมือนกันนะไปเอี่ยวบ้านแม่เชียวดีกว่า
ไปต่างคนต่างไปมาใดหัวจะเข้ามา
เอี่ยวบ้านเชียวว่ากี่เข้าไงบ้าง
หมอกเมียนะหัวมันก็ล่ำตกรถ
ข้าปากอ่ะ
ก็เป็นบ้านนี้กินข้าวง่ายโดยการมันสั่งมาลำมา ก็ผัวกับเมียอยู่จ้องอยู่บ้านเป็นว่ากินก็ละมันนักหนา ก็อยู่ด้วยกันอาทิตย์นี้ สั่งมาม่วนแต่นา นายตามนายไปไหนมาไหนสบายใส่ห่วง ผัวก็ฮีก้อนบะเมียก็หาไปไปมามาน้องก็นาลาต้น ของอย่างตึงเมียพามพร้อมบ่เดือดร้อนอันใดสักอย่าง แถมกับ ของกินที่เดียลำลำเอามาฉันกินกันก็มัว
แต่ปั้นมาจ้างกังเอาผิดกันซ้ำบ่มีเรื่องหยังกำแล้ว จะยะยังได้หายาโมปีแก้วฮับกำไว้แล้วกับพ่อเศรษฐี คำถึง3,000 บาท เอาพิษกันโดยดี เฮ้ยเจ้าแม่ลีบเดียวซ้ำบ่มีอะยังสักอย่าง ก็เปิ้นมาจ้างก็เอาพิษกัน คือเดือดนานเหมือนเปิ้นเจ้าบ้านเนี่ยอย่างใดก็อย่าโมปี้จันเฮาบ่มีอย่างจะพิษกันสักอย่าง แถมกำก็เฮาอยู่กันกะตึงมือตึงวันเฮาบ่เคยพิษกันเรื่องอย่างกำเตือ เนี่ยใดนะเปิ้นมาจ้างให้เฮาผิดกันเอ๊ะแล้วเฮาก็บ่มีเรื่องอะหยังมาผิดกันน้องว่านะอันคำเนี่ยเอาคืนให้พ่อเศรษฐีไปหาเถอะ
อันพี่ก็ว่าแต่คำนี่ก็มาจากของเฮามาจากของลังได้เนาะ
เออ
เจ้าโอ้พ่อเศรษฐีเปิ้นมา
วันเดียวก็ครบกำหนดแล้วเนาะ
เจ้า
โอ
พ่อเศรษฐีเจ้าเอาคำคืนไปหาเถอะเจ้าตึงบ่ฮู้ว่าจะเอาเรื่องอะหยังมาผิดกันนะเจ้าข้าว
้
<laughs> ว่าจ้างเฮียใดเนาะ
ของอะหยังก็มีกู้อย่างแล้วโลเจ้า
เออ เอออันปล่อยเอาขึ้นเมื่อเห็นละ
เจ้าวันหน้าวันตาก็ขอเชิญพ่อเศรษฐีมาแอวแถมใหม่นะเจ้า
เออเออเออ ไปแล้วดึง
ใครว่าสักเตือแล้วจ้างอย่างบ่จ้างจ้างอย่างอื่นกับพ่อแควนได้มาจ้างพิการในพี่กับจ้างอะไรอย่างมาพิษนะ
เจ้า ก็น่ากะเฮาของ
เ
เชล
โอ้ไผอะ
โอ้ เอาไอ้ดำเอา
ไอ้เชล
โอ้
มาแล้วเข้ามาแล้ว
มาเด้อเซล
เออเซลพี่ยาโม
โอ้สบายดีกะเชล
เซล เป็นได้หายหน้าหายตาไปไหนฮะ
โอ้อย่างว่านะมันระยะนี้อารมณ์มันบ่ค่อยสวืดนะ
โอ
โจดกันแล้วมันแล้วบ่ได้ตาปามแล้ว
้อันอย่างใดพอแล้วพี่
โอ้อันยัง
พอนี่กะ
ยาโม
ไม่เหลือฮะ โอ้เป็นตาป้ามตามม
อันอย่างใส่เตียวพุดเตียวว่ากันเจ้ายังบ่ใส่เสื้อผ้าดีๆพ่องฮะ
ปากเอาเตียวก็ยังได้นั่นฮะ
มันอย่างว่านะมันเกี่ยวกับลูกกับเมียเนาะของอย่างอี้
เป็นอย่างใดเจ้า
ไม่อย่างได้มัน
พี่มาริกาน้ำเปิ้นเป็นได้พ่องสบายดีบ่
ได้ผีตายห้าตายโหงมาเป็นเมียน่ะกะ
พี่เซลจันกินน้ำก่อนกับเจ้า
หา
กินน้ำก่อนเจ้าน้ำเย็นๆเจ้า
อ๋อ
เออมาฮ้อนมาไก่กินน้ำกินท่ากันกันเนาะเซล
นั่งบอนนี่กับเจ้าไปนั่งลุ่มให้ว่าสักเตือนั่งบอนเจ้านั่งบอน
โอ้นั่งบนนี่กะเซล
เออผมเป็นยังอะยินดีอะ โอ้เฮามาพ่อจันตา เมียยาโมนี่เหรอ เปิ้นยังมาต้อนรับขับสู้อีดีลำเหลือถ้าเมียเขาอย่างอี้นี่โอ้เขาจะไหวตีนขึ้นไหนสามเตื้อ
พี่เซลกินข้าวมาแล้วยังเจ้า
โอ้ <coughs> มาได้กินได้เหรอ
โอ้กันเดียวก็กินด้วยกันนะเจ้าข้าเจ้ากำลังแยกกินให้อยู่เจ้า
โอ้บ่เป็นหยังอะเกรงใจก็
โอ้บ่เป็นหยังเจ้าบ่ต้องเกรงใจอะกินด้วยกันที่ไหนๆก็เป็นเซลกันลูกเจ้า
ไปย่างเซลเนาะ เป็นเซลกันเนาะต้องเกรงใจมีอย่างก็มาสู้มากินกันเนี่ยกันเนาะ
อันเสี่ยวยาโม
ฮะ
เสี่ยวเอาอันอย่างจ้าเมียกินนะเมียดีแต่ดีว่าเมียข้านะ มันเป็นว่าก็เป็นควายนี่มันบอกโคตร3
<laughs> มันยังได้
วันนะข้าถึง
เป็นได้เจ้า
ข้าขว้างแล้วนะเสี่ยว โอ้โห
บดีเต็มทีแหละ
มันถึงมาได้สักกรรมนะเฮาแอ่นี่มาได้10 กรรมละ
มันจะเป็นแต่เซียวก้าเซียวกินเหล้ามายามาเดือดร้อนบุบบ้าน ตีบ้านก้าอ้ย่างนั้น
โอ ข้านี่ดีเชียงตี พ่อเศรษฐีไปจ้างนะไปเงิน 3,000 คำอีกอะเอาไปกองอกโยกนะ
อ๋อเปิ้นก็ไปจ้างเหมือนกันก็เจ้า
ไปจ้างเปิ้นยังมาได้ออกบ้านนะลูก
เปิ้นจ้างให้อย่างอะเจ้า
จ้างเหมือนพีดกันนะ
อ๋อ <laughs> แล้วได้ก็เจ้า
แล้วได้ก่อนเซียว
มาได้บ่เข้าบ่พ้นนาทีนะ
เอ
เปิ้นปีก
อันป้า
า
โงดปีกอะ
เศรษฐีเปิ้นก็มาจ้างนี่เหมือนกันรู้เจ้า
โอ้อันกะ
เจ้าเปิ้นจ้างให้ข้าเจ้าขอพิษกันก็ซื้อมาได้อะมาเจ้า
เอ๊กึดบ่ออกเซียวบ่ฮู้จะเอาอย่างมาพิษกันนะ
บ่ฮู้จะเอาอย่างมาพิษกันนะเจ้า
ดีแต่ดีว่าเสี่ยวถึงสองนี่ผัวแก้วเมียเต็ดแต่ข้านี่มาได้สลัมแล้วเชียวมันจะมาเนี่ยนะจุ่มกระตาก็นกปั๊บ
โอ้
ไปยากกันอย่างอันก็บดีเจ้า
ตาบ่เขียว
ตาเขียวตามุไม่หมดแต่
เปิ้นว่าอันมันฮ้อนเข้าฮ้อนของเจ้า
ขอล็อก
โอดมาได้
ตีกันอัน
ซอกกับสมมืดติดเข้างีบ
ดู โอ้
มันใช่ข้าสมมืดนะเชียว
บดีนะเจ้าพี่เซลกำนี้นะช่วยกันฮิช่วยกันหานะเจ้าบดีเนี่ยอย่างอัน
เชียววันนี้ว่างก่อ
โอ้วันนี้เขาว่างกะ
ขอไปเอานอกกับข้าสัก
โอ้ได้กะอัน
น้อยได้ก่อ
ได้กับเจ้าไปเจ้าเจ้าเจ้าบ่เป็นหยังเจ้า
ขออนุญาตเนอะจันตาเนอะ
จันตาอยู่บ้านเนอะแล้วพี่จะไปแอวตัวพี่เซลเนอะ
เจ้าไปเจ้า
บัดเดียวจะชวนไอเซลเพื่อนฮักเอิ้นปากตักเขาไปเอี่ยวต้วยกัน ตัวข้าเขาจะขอถามเขาจะเอี่ยวต้วยกันสักวางสักวางไอเซลก็มียาปากใน คือเมียเปิ้นได้อยู่บ้านจะขอปรึกษาเหี่ยสักวางสองวางเมียนั้นยังมาดีเกินไป เมียของข้ามันตึงมาถูกตับละอีห่าตายกัดละอีห่าตายพร้อม
โอ้ว่าอย่างนั้นเราเหลือเซล
ตะกี้ข้าเตียวลุ่นกอง ตัวมันก็ยังด่าตัวก้นตะตุงนงนกต้งนกตุงก้อนหมอกสาวลำวงจะตีนตั้งตกแฮน
โอ้เดือดร้อนเนอะ
<laughs> เมียข้านี่นะเอาแต่เขามาเป็นจังหมอกสาวลำวงข้าจะไปลำตัวอีนะ
ก็มาอย่างนี้บ่เป็นผัวเมียกันเต้มันน่ะห้องแย่บุบานาตีตา อายฮือนะพี่น้องศรัทธาหมัววงวานาสิปสาวเจ้าบ้านส่วนอาจารย์ตาเต็งบอกว่าบอนยังเอี่ยวเมื่อคืนก้อนบ่เอี่ยวเมื่อค่ำก่อนข้าจะลุกจะนั่งตึงปัตตะตึงกวาดควร
ไปเอี่ยวบ้านข้าสกรรมนะน้องเชียวเนาะ
นักอะ ก็ไปนะก็ไปไปแอวบ้านเสียวไปต้อยกันนะบ่เดี๋ยวมันบ่ใจหาไก่ หนทางที่เดินทางไป จะยากอย่างใดอาการเจ้าไปก็ไปไปเสียวนาโมพุทโธธัมโมต้อยกันนวลลำ จีนและน้อง